ในคลิปนี้ก็จะเป็นการเริ่มเล่นตั้งแต่วันแรกที่เรานะครับมาเริ่มต้นรีไอดีหาทีม meta ลุย dungeon ลุยด่านสุดโหดสุ่มกาชาสุดตึงลุยกันแบบยาวจัดจนมารีวันเลยแล้วมาดูกันฮะว่าจะเป็นยังไงครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Seven Knights Re:BIRTH เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเล่น เจ็ด เค เล่น เจ็ด เค เราใจ ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีบริการเติมเกม Seven Knights Re:BIRTH ที่ราคาแสนจะถูกถูก ใช้เพียงแค่ ไอ ดี Pass ในการเติม แพ็คใหญ่สุดเนี่ยจาก สองพันห้าร้อย นะครับ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รับเติมทุกแพ็คเลยนะครับ แพ็คเด้งก็รับนะ สามารถแคปรูปแพ็คแล้วก็พิมพ์หาแอดมินได้เลยฮะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เริ่มต้นโหลดเกมนะครับก็จะเป็นเวลาสามทุ่มยี่สิบหกนาทีนะเพิ่งจะมาว่างเล่นตอนสามทุ่มนี่แหละซึ่งเกมนี้นะครับเซิร์ฟจะรีวันนะครับตอนเจ็ดโมงผมก็เลยนั่งเล่นยาวๆเลยครับลุยให้มันครบหนึ่งวันกันไปเลยและนี่ก็คือสภาพนะครับคนนั่งรีไอดีแบบสี่จอนะซึ่งการรีไอดีเกมนี้ก็ไม่ยากนะเพียงแค่เราเล่นนะครับประมาณห้านาทีเองนะเล่นไปถึง หนึ่งขีดสอง เนี่ยแล้วก็มารับของรับจดหมายนะครับก็สามารถรีไอดีได้แล้วนะซึ่งการรีไอดีนะครับเราก็จะสุ่มตู้บนนะครับสองครั้งซึ่งในสองครั้งแรกเนี่ยผมนะครับก็จะหาตัวบิสกิตซึ่งมันออกยากมากๆเลยนะเจ้าบิสกิตนะครับแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราก็จะมาถึงตู้ที่สองนะซึ่งเป็นตู้แทโอนั่นเองซึ่งตู้แทโอเนี่ยเป็นตู้ที่แบกด่าน พี วี อี นะครับดีมากๆแล้วสี่ ไอ ดี แรกนะครับเราก็เกลือไปนี่ครับเมื่อเราเกลือนะครับเราก็จะทำการขอลบบัญชีแบบนี้พอลบบัญชีเสร็จนะครับเราก็จะกดล็อกอินไปเหมือนเดิมแล้วก็กดล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับพอกดล็อกอินไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็เลือกล็อกอินด้วยบัญชี guest นะครับแบบนี้เท่านี้นะครับเราก็สามารถรีไอดีได้แล้วซึ่งมันรีไอดีง่ายมากๆเลยแต่ความยากของมันคือ rate ในการออกตัวละครนี่แหละซึ่งการเล่นนะครับเราก็จะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะได้ ไอ ดี นะครับที่ผมเห็นในกลุ่มเนี่ยที่เขาขายกันนะแทโอบวกบิสกิตอะไรแบบเนี้ยไอดีเริ่มต้นนะครับในวันแรกก็ขายกันแพงอยู่นะหลายพันเลยนะบางคนพันห้าพันสองสองพันสามพันก็มีนะครับแล้วเราก็มาสุ่มนะครับกับไอดีที่ห้าหกเจ็ดแปดนะอันนี้ซึ่ง roll แรกในตู้นี้เนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่แบบการันตีอยู่แล้วนะครับส่วน roll ที่สองก็ต้องมาลุ้นว่าจะออกทองหรือเปล่าอย่างที่บอกว่ามีโอกาสออกบิสกิตตัวของดีพอไม่ออกเสร็จปุ๊บก็มาสุ่มแทโอต่อสลับกันอย่างนี้รอบนี้ก็ขอลุ้นหน่อยนะครับแล้วถ้ามันออกมาเป็นเพชรแสงอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นสีรุ้งนะครับก็คือเราได้ตัวละครระดับ rare นั่นเองแต่มันออกมาแบบนี้ก็คือเกลือมีโอกาสที่จะแตกรุ้งนะครับแต่มันก็ยากมากๆและผมก็นั่งรีไปไม่นานนะครับตอนที่เราเริ่มจะรีเนี่ยประมาณสามทุ่มเกือบจะครึ่งใช่ไหมสามทุ่มยี่สิบหกแล้วมาดู roll นี้ครับเป็นเวลาสี่ทุ่มสี่นาทีเองนะไม่ถึงชั่วโมงนะครับมาแล้วครับลำแสงนี้เห็นไหมครับถ้ามันออกตัว rare แบบนี้จะมีออร่านะครับแล้วเรามาเปิดดูทำไมชื่อมันเกินเกินไม่ใช่แทโอแน่นอนครับตัวละครแปลกๆนะซึ่งตัวที่ผมได้นะครับในจอขวาล่างนะครับจงดูให้เต็มตาแสงแห่งสยามโอ้โหโคตรเท่เป็นตัวละครจากประเทศไทยนะครับตัวนี้ครับพยัคฆ์เมคานะครับใช้ skill แบบว่ามวยไทยแล้วผมก็เลยกดเปิดที่เหลือไปเลยนะมันก็เกิดอาการค้างเล็กน้อยแล้วอยู่ๆมันก็ออกแทโอมาเฉยเหมือนมันแตกรุ้งมาครับกลายเป็นว่าผมมีพยัคฆ์เมคากับแทโอใน roll เดียวกันแต่ไอดีนี้นะครับก็จะไม่มีบิสกิตนะแต่ใครจะสนครับเราได้นักมวยตัวตึงจากประเทศไทยมันแล้วแล้วเราก็มีแทโอตัวแบกอีกด้วยผมก็เลยเล่นไอดีนี้นะครับไม่รีต่อแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เวลารีไปไม่ถึงชั่วโมงนะผมก็เลยโหลด Client พี ซี มานะครับเพื่อที่มันจะเล่นได้ลื่นสุดๆไปเลยอันนี้เออมันก็เล่นลื่นกว่าโปรแกรมจำลองเยอะเลยนะครับแล้วก็แถมเป็น Unreal Engine ด้วยซึ่งตัวเกมนะครับก็จะมีอะไรให้ทำต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับไล่เก็บ Quest Battle Pass นะรับของรางวัลนะครับรับ Ruby รับนู่นรับนี่เต็มไปหมดเลยจริงๆเราเริ่มรีดีตั้งแต่สามทุ่มกว่าๆใช่ไหมเริ่มเล่นตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าๆจนถึงเจ็ดโมงเนี่ยผมยังทำอะไรไม่เสร็จเลยนะจนมารีวันนะครับเนี่ยครับมีแพ็คดงแพ็คเด้งมาแล้วนะซึ่งแพ็คที่มันเด้งมาต่างๆเนี่ยก็สามารถแคปรูปนะครับแล้วก็ไปเติมกับ CookieLand Shop ได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยถูกจริงๆนะเมื่อเราเข้าสู่เกมนะครับเราก็ต้องไปลุยบทที่หนึ่งกันอันนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบจริงๆจังๆแล้วนะเราเล่นมาทะลุด่านหนึ่งขีดสามแล้วครับโอ้โหหลายๆคนเนี่ยเล่นไม่ถึงหนึ่งขีดสามนะผมบอกเลยเกมนี้เล่นกันแค่หนึ่งขีดสองนะครับเล่นไม่ถึงหนึ่งขีดสามเพราะเขารีไอดีกันทิ้งหมดแล้วซึ่งทีมนี้ผมก็คิดว่าค่อนข้างดูดีเลยที่เรามีแทโอนะครับแล้วก็พยักเมคาเนี่ยในการช่วยแบกดันในช่วงแรกๆเหลือแค่เรานะครับต้องสุ่มหาบิสกิตให้ได้ซึ่งระหว่างที่เราฟาร์มหรือว่าเล่นอยู่นะครับผมก็ต้องศึกษานะนั่งดู YouTube นะครับนั่งดู live stream คนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆเพราะเรานะครับไม่เคยเล่นภาคเก่ามาและก็ภาคใหม่เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยนะครับก็เลยต้องศึกษากันหนักเลยทีเดียวพอเราไต่ด่านนะครับจะมี ruby ครบ หนึ่งพัน นะครับเราก็มากดกับตู้แทโอเลยนะเพราะมันเป็นช่วงแรกไงเราสามารถหา ruby ได้เยอะนะครับแต่เหมือนกดตู้นี้ไปมันก็เหมือนกดทิ้งกดทิ้งบอกเลยว่าไม่มีอะไรออกมาเลยครับกับตู้แทโอนี่ครับแล้วเราก็เริ่มปลดนะครับอุปกรณ์แล้วเริ่มมีอุปกรณ์สวมใส่แล้วครับแต่มันก็จะเป็นอุปกรณ์กากๆอยู่นั่นเองนะตอนนี้เราก็เริ่มลง raid นะครับลุย dungeon กันแล้วซึ่งด่านในเกมนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายมากๆนะแล้วก็มีค่อนข้างเฉพาะด้วยอย่างเช่นเราไปตีบอสตัวนี้ต้องใช้ทีมนี้ไปตีบอสอีกตัวหนึ่งนะครับก็ต้องใช้อีกทีมหนึ่งนะจะได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับในการตีบอสเออนี่ก็เป็นเสน่ห์หนึ่งอย่างเลยนะครับของเกมนี้ไม่สามารถใช้ทีมเดียวแล้วก็เล่นยาวๆได้นะลุยด่านจบบทที่หนึ่งนะครับมาสู่บทที่สองหลักๆและในวันแรกเนี่ยก็จะเป็นการลุยด่านเนื้อเรื่องนี่แหละครับที่นานนะและระหว่างเราลงเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีแอนิเมชันนะครับสอดแทรกมาให้รับชมด้วยนะซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวที่เห็นผมชมเกมนี้ขนาดนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ก็หวังว่าเขาจะมาสักคลิปหนึ่งเล่นไปประมาณเวลเจ็ดนะครับผมก็ไปเจอตรงนี้เลยครับพิเศษนะครับมันจะมีแพ็คแรกนะครับอันนี้คือแพ็คแรกเรางอกแล้วนะครับสามสิบห้าบาทนั่นเองแล้วพอเราเติมแพ็คแรกไปเสร็จนะครับมันก็จะเปิดแพ็คอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับแพ็คต่างๆนะครับเปิดเพิ่มมาเต็มเลยเหมือนกับเราไปจุดชนวนนะครับการเสียตังค์แล้วตอนนี้แล้วพอเราเติมไปสามสิบห้าบาทเนี่ยก็จะได้ตัวนี้มาฟรีนะครับน้องลีน่านะครับตัวนี้ก็จะเล่น พี วี อี เนี่ยได้ดีมากๆ พี วี พี นี่ก็เก่งเหมือนกันแล้วก็เนี่ยนะครับแพ็คที่เราเติมไปก็อยู่ในจดหมายนะครับได้สุ่มมาสิบใบแล้วลงอะไรผมรีบเข้าตู้อย่างรวดเร็วตู้แทโอเราเปิดหาแทโอนะครับแต่ว่าเราได้ลีโอมาแทนไม่เป็นไรครับถือว่ามันมีอะไรโอโอเหมือนกันแล้วเราได้ลีโอมาสองขวดเลยครับตรงนี้เนื่องจากนะครับเรามี ruby ถึงนะครับเราก็จัดไปเลยกับตู้นี้ควรจะแบ่งไว้ซื้อพลังงานด้วยนะครับซื้อกล่องกุญแจด้วยนะครับแต่ตอนนี้ใครสนโอ้โหแล้วมาแบบนี้เกลือทุกใบเราก็ต้องก้มหน้าก้มตาฟาร์มกันต่อนะฮะพอทำ quest เสร็จปุ๊บนะครับตัวพอเราก็มากดตู้กาชาเหมือนเดิมไม่รีรออยู่แล้วครับเราจะหาบิสกิตจากตู้แรกนะแต่ก็นั่นแหละครับตามสภาพอย่างที่เห็นในจอเลยและเหมือนกิจกรรมนี้นะครับจะแจกตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยงเรามาหนึ่งใบใช่ไหมผมก็สุ่มไปนะครับหนึ่งใบที่มันแจกนี่แหละและเราได้เป็นนี่เฉยเลยครับลีเชลนะครับเป็นนกกระรับสีทองสุ่มแค่ใบเดียวได้นกสีทองเฉยซึ่งนกสีทองของเรานะครับก็ต้องดีกว่านกแจกฟรีอยู่แล้วเล่นไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้ก็ยังคง top form นะครับยังมีแพ็คเด้งนะครับวิ่งขึ้นมาไม่หยุดนะตอนนี้มีสามแพ็คแล้วนะแต่ก่อนหน้านั้นไปจัดแพ็คแบบชิวๆสบายกระเป๋าก่อนนะครับกับสามสิบห้าบาทตรงนี้ที่เราจะได้นะครับสิบใบเลยนะแต่ก็จะเป็นตั๋วสุ่มนะครับในตู้แรกนั่นเองสิ่งที่เราได้ก็ตามนี้ จากนั้นยังคงมีแพ็คเด้งนะครับ top form อีกแล้วครับสามสิบห้าบาทได้สิบใบจะรออะไรครับอันนี้มันต้องเติมอยู่แล้วไงโอ้โหมันแพ็คหลอกให้เราเข้าไปเกลือในตู้เกลือหมดเลยนะพอเราฟาร์มตั๋วมาได้นะครับก็มาสุ่มมาสุ่มเรื่อยๆเลยแต่มันก็ยังคงไม่ออกตัว rare ให้เราเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็มาจัดตรงนี้นะครับรีเลย์ซึ่งรีเลย์เนี่ยถ้าเราเติมนะครับสามสิบห้าบาทตรงนี้มันก็จะปลดแพ็คฟรีนะครับอีกสองแพ็คซึ่งตรงนี้เราคำนวณแล้วไงว่าสามสิบห้าบาทเนี้ยเราจะได้อีกห้าใบนะครับเมื่อมีสิบใบผมก็เข้าไปสุ่มก็ได้มาเป็นแม่สาวหัวส้มนะครับแบ็คโลสนั่นเองซึ่งตัวนี้นะครับก็ใช้ในการ raid บอสได้นะและในสุดครับความพยายามของเรานะครับก็เป็นผลแล้วมันออกมาจะได้ครับแสงสีรุ้งแบบนี้นะครับก็คือการันตีตัว rare แน่ๆหนึ่งตัวแต่ว่าจะเป็นตัว rare นะครับมารอรับชมกับตู้แรกซึ่งผมก็เล็งนะครับจะบิสกิตไว้นั่นเองแล้วตัวที่เราได้ครับถ้าคิดจะมาป่วนระบบระเบียบของมิติแล้วก็โอ้โหตัวนี้ครับเป็นตัวสายเวทนะครับโอ้แล้วดูฉากเปิดตัวอย่างอลังการโอ้โหบอลเกงกี่ทุ่มยอนฮีนั่นเองครับสี่จักรพรรดิโอ้โหอย่างเท่สี่จักรพรรดิยอนฮีโอ้โหนี่โคตร skill โคตรอลังการจากนั้นนะครับเราก็ไต่ด่านนะครับลงสู้กับมังกรซึ่งช่วงแรกนะครับก็จะผ่านไปชิลอยู่แล้วแต่เดี๋ยวพอเราผ่านด่านไปลึกๆนะครับโอ้โหบอสมันตึงมากๆเลยนะเกมเนี้ยนี่ครับมาล่าบอสวัวนะครับเพื่อหาเซตนะเอาไปทำเซตโจมตีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในวันแรกเนี่ยผมก็พยายามหากิวอยู่นะครับพยายามกดขอเข้าไปกิวที่มีคนเยอะๆแต่มันกดขอเข้าไปไม่ได้สักกิวเลยคุณผู้ชมไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับแล้วเราก็มาสุ่มตู้บนนะครับตอนนี้ก็เป็น roll ที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับครบร้อยแล้วซึ่งพอครบหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะสามารถ list ได้นะครับว่าเราต้องการตัวอะไรนะของผมเนี่ยก็จะใส่แทโอไปนะครับกับบิสกิตนะและก็ตัวอื่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะตอนนี้นะครับผมก็ได้เติมแบบเพชรสายรุ้งไปนะครับซึ่งเพชรสายรุ้งอันนี้เนี่ยถ้าเราเติมมานะครับจะสามารถไปกดแพ็คในเกมได้อย่างเช่นแพ็คตรงนี้ครับแพ็คจำกัดเวลาตรงนี้เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับก็จะสามารถกดแพ็คเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าได้พอดีเลยนะซึ่งเรานะครับก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งพัน ruby ตรงนี้กับอีกห้าสิบใบกดซื้อไปแบบใจเด็ดเดี่ยวมาเริ่มเข้าเส้นแล้วไงเราก็ต้องจัดเพิ่มกันซะหน่อยนะครับนี่ครับแล้วมันก็มีแพ็คอื่นๆเต็มไปหมดเลยนะซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีสี่นะครับเป็นเวลาดีเลยทีเดียวที่เราจะได้บิสกิตมาครอบครองนะห้าสิบใบนี้ยังไงมันก็ต้องได้เชยชมสักตัวหนึ่งครับระดับ rare ซึ่งก็มาหนึ่งรุ้งนะครับตามที่คาดแต่หนึ่งรุ้งอันนี้นะครับก็จะเป็นการันตีนั่นเองคุณผู้ชมเห็นไหมเขาจะมีการันตีอยู่นะครับข้างบนเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเป็นตัวอะไรนะชี้ค่อยๆลุ้นแบบนี้บนขวาลงมาเอ้ยไม่ใช่บิสกิตละกลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์เลยเอสปาด้าโอ้โหอันนี้ก็เอาไปลง raid วัวได้นะครับตัวนี้ซึ่งถือว่าเป็นตัวตีบอสที่ดีมากๆนะครับแต่เอสปาด้ามาก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็นี่แหละครับคือห้าสิบใบนะครับที่เราสุ่มมาทั้งหมดนะครับก็มีแค่เอสปาด้าตัวเดียวนะที่ดีๆนี่แหละจากนั้นเราก็ไปเติมเพชรซีสันนะครับมาเพิ่มนะเพชรรุ้งมาเพิ่มนะครับเพื่อมากดแพ็ครายเดือนนะครับกดรายเดือนนั้นเนี่ยไปสามอันเลยนะครับเมื่อกดแพ็ครายเดือนอันนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถปล่อยบอทได้เพิ่มด้วยนะครับจากสามสิบครั้งจะกลายเป็นสามร้อยครั้งแล้วก็ได้พวกเพชรมานะครับพวกทรัพยากรต่างๆมาด้วยนั่นแหละนี่ฮะของที่ได้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยกับเวลาในตอนนี้นะครับประมาณตีห้าและเรามีที่สุ่มกาชานะครับอีกสิบใบแล้วเราก็กดไปกันเลยเวลาดีตีห้าแล้วมันมาโอ้โหดูออร่าแบบนี้ครับมาดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับน้องบิสกิตจะออกมาหรือเปล่าแล้วเรานะครับค่อยๆแง้มมาอุ้ยการ์ดแบบนี้เฮ้ยส ส้มๆแบบนี้ตัวหนังสือแบบนี้ค้อนของฉันทำลายทุกสิ่งได้น้องบิสกิตมาจริงๆด้วยครับโอ้โหโคตรจะดีใจนะบอกเลย <laughs> ในสุดดีเรานะครับก็เข้าใกล้คำว่า meta เข้าไปแล้วมีบิสกิตนะครับมีแทโอที่เขาหากันให้ควักนะโอ้โหนี่ครับชมหน้าน้องบิสกิตช่างตีเหล็กฝึกหัดนี่ครับ line up ทีมของเราตอนนี้นะครับแทโอพยักเมคายอนฮีเอสลาเชลบิสกิตลูลี่เอสปาดารีนาเลนะครับประมาณนี้เลยตัวหลักๆของเรานะซึ่งเราก็เติมไปประมาณ หนึ่งพัน นิดๆนะครับไม่ได้เติมเกิน หนึ่งพันห้าร้อย เลยถือว่าดวงดีใช้ได้ยังไม่พอเมื่อเรามีตั๋วนะครับแล้วก็ไปสุ่มกันต่อนะซึ่ง roll นี้นะครับเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมแสงมันไม่มาออร่ามันไม่มีแต่มันแตกมาได้ครับในเวลาออกล่าปีศาจครับโอ้โหนี่ดวงอย่างดีดวงอย่างเอาครับได้เซอินมานะครับอีกตัวหนึ่งนะแล้วนี่ครับณเวลาหกโมงสามสิบเจ็ดนะครับเกือบจะรีวันแล้วนะเราก็มาสุ่มวันนี้ครับแทโอซึ่งเป็นรอบที่หนึ่งร้อยนะครับการันตีนะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยออกทองเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับกับตู้นี้รอบนี้คือรอบการันตีฮะบังคับเป็นรุ้งแน่ๆแล้ว rate ของแทโอก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับมีโอกาสออกแล้วก็ไม่ออกได้และคุณผู้ชมคิดว่ามันมาไหมแล้วเนี่ยเลยคือเลื่อนดูโอ้โหแทโอทำไมชื่อมันสั้นๆชื่อมันสั้นเหลือเกินเท่ใช่ไหมเขาชื่อโบล่ะโอ้โหไอโบไอหมาโบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นเด็กขี่หุ่นเนอะเซลิกโบนะครับน้องเนียโอ้โหโคตรจะเสียใจผมก็ปล่อยฟาร์มรูบี้ไว้นะครับฟาร์มตัวเด็กไว้นะครับสามร้อยสี่สิบครั้งเลยในช่วงท้ายๆใกล้จะเจ็ดโมงแล้วเราก็มาติดด่านนะครับซึ่งเป็นด่านเจ็ดขีดสิบโอ้โหมอนมันโหดมากๆเลยนะไม่สามารถเล่นผ่านไม่ได้นะครับแล้วมันก็เป็นเวลาใกล้จะเจ็ดโมงแล้วนะครับมันก็จะรีวันละซึ่งเรานะครับก็เล่นตั้งแต่สามทุ่มครึ่งยาวๆมาเลยนะครับพอในเวลาที่ผมจะไปนอนพักผ่อนแล้วแล้วเจอกันในวันต่อไปฮะ